คุยเลย
มันไม่ร้องหรอก
เออก็ลองคุยดู
เตอร์ เตอร์มานี่เร็ว เตอร์มานี่เร็ว อยู่นู่นเลย เตอร์ มานี่เร็ว จริงๆเหรอ
ไม่มีไฟเหรอ
ไม่มี มองอะไรแปลกๆ เตอร์ว่าไงลูก เตอร์ว่าไง ไม่ร้องเหรอลูกทำไมหนูไม่ร้องอ่ะ
กีกี
กี่กี่เหรอ
กีกี เร็ว เด้อ บ่นหน่อยดิเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย ไม่บ่นแล้วเหรอเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่บ่นแล้วเหรอ บ่นหน่อยดิ บ่นหน่อยดิไม่บ่นแล้วเหรอลูก
ไม่หนูไม่บ่นอ่ะ
หืมไม่บ่นแล้วเหรอ พ่อจัดคลิปหน่อยอ่ะลูกบ่นหน่อยดิ บ่นให้ฟังหน่อยลูกพ่อจะเก็บไว้
บ่นแล้วเหรอ
เร็วบ่นเร็ว
ทำไมหนูไม่บ่นแล้วอ่ะ
อืม
จ้าเอ๋ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ ไปนะง่วงหรือยัง
ง่วงแล้วเหรอ ก็จะง่วงแล้ววะ
แม่ง่วงหรือยัง ยังไม่คุยหรอกพี่
ไม่คุยแล้วเหรอ เร็ว Hunter City เอ้ยไม่ใช่เด็ City Hunter <laughs>
คุยกันแล้ว
เร็ว เดี๋ยวโตไปเนอะเป็นนักธุรกิจเนอะ
บ่นให้ฟัง บ่นกันแล้ว
เนอะเนอะเดี๋ยวมาล่า
บ่นหรือเปล่า
มาเป็น นักล่ากับพ่อเนอะเดี๋ยวพ่อพาไปล่าเงินรางวัลที่มือเนอะ
บ่นหรือเปล่า
City เนอะ
บ่นหรือเปล่าลูก
ดีเปล่าดีเปล่าเดี๋ยวพ่อจะสอนนะ
บ่นเปล่า บ่นหรือเปล่า
เนอะเนอะ ดีเปล่า
จริงๆเนาะ
พูดเก่งๆเนอะ เออพูดเก่งๆนะ
อืมจริงๆเนาะ
โอ้ยนั่นแหละ
ว่าจริงๆ
พูดเก่งนะเดี๋ยวเป็นนักล่ากับพ่อเนอะ City เนอะ Hunter City เนอะ
ใช่หรือเปล่า
City Hunter อ๋อ นักล่าในเมืองหลวงเนอะ อืมมาเป็นนักธุรกิจกับพ่อเนอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวพ่อจะพาไปล่าฝันนะ
เปล่า ใช่หรือเปล่า
ดีเปล่าดีเปล่าไปล่าฝันเลย
อืมใช่หรือเปล่า
อืมชอบเปล่าชอบเปล่าโอ้โหเป็นนักล่ากับพ่อเนอะ อืมโตไปเรียนเก่งๆนะ เรียนเก่งๆเนอะจะเป็นคนดีเนอะห้ามคดโกงคนอื่นนะเบียดเบียนใครเงินเล็กน้อยเงินมากโตก็อย่าไปมองมันมาก
เนาะ เนาะ
ขอให้ใจสุจริตก็พอเป็นคนดีเนาะฮันเตอร์เนาะ
หรือเปล่า
อืมเป็น City Hunter นักล่าในเมืองหลวงอืม
เปล่า
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ Good morning Hunter <laughs> เออเต้นใหญ่เลยเว้ยเต้นใหญ่เลยเว้ยเต้นใหญ่เลยอ่ะลูก
เต้นใหญ่ เต้นใหญ่เลย
อืมมาป้าป้าหอมหน่อยดิป้าป้าหอมหน่อยดิ
เต้นใหญ่เต้นใหญ่เลย
ป้าป้าหอมหน่อยดิป้าป้าหอมหน่อยดิ อืม ซิตี้ฮันเตอร์สู้ๆได้สู้ๆสู้ๆ <laughs> เฮ้ยยา ซิตี้ฮันเตอร์สู้ๆได้ป่ะเนี่ยนะเมื่อกี้เห็นเปล่านะไม่รู้เห็นกล้องเปล่านะอ่ะลองจับดูดิถ่ายดิ อ่ะให้แม่ถ่ายนะซิตี้ฮันเตอร์อ่ะมองกล้องมองกล้อง
ไหน
ซิตี้ฮันเตอร์ สู้ๆสู้ๆอืม
พี่มืด
อืมซิตี้ฮันเตอร์เร็วดูดู
ทำไมตัวพี่มันดำ
ดูดูดู
ตัวลูก
ดำเหรอ นี่
ดำดิ
เดี๋ยวจะเป็นนี่คู่ขานี่นักล่าเงินรางวัลนี่
เฮ้ ใช่หรือเปล่าฮันเตอร์ฮันเตอร์น้อย
นักล่าในเมืองหลวงเนาะซิตี้ฮันเตอร์เป็นนักธุรกิจเนาะ
ใช่หรือเปล่าจริงๆแล้ว
อืม
ใช่หรือเปล่า
จ้าจ้ามาแล้วเนาะ
ง่วงยัง
อืมโตเร็วนะอืมซิตี้ฮันเตอร์
อัดได้ยังพี่ตกลงนะ
มาไม่ต้อง
ลองจะดูตกลง
เอ๊ะฮัลลา ฮัลลา
ก็ตกลงได้
ฮัลลาดูแม่มันดิดูแม่มัน
อะไร
เอ้ยยา
อื มอะไร
เอ้ยยา
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ
อืมคุยเก่งเว้ย
เด็กเก่งเออเด็กเก่งเด็กเก่ง
คุยเก่งเว้ย ดีดเก่งเลยเออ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 เต้นอย่างเดียวแล้วดีดอย่างเดียวเลยเว้ยโอ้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 
เต้นเก่ง เต้นอย่างเดียวเลย
เต้นอย่างเดียวเลย เต้นอย่างเดียวโอ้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 เต้นอย่างเดียวเลยว้าวว้าวว้าว โอ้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 เต้นอย่างเดียวว้ายว้ายว้ายเต้นไปบ่นไปด้วยโอ้ กีกีด้วยนะอืมโอ้
บอลอย่างเดียว โอ้
โห
ย
เต้นอย่างเดียวเลยเนอะ สุดยอดเลยเฮนเตอร์ โอ้
เต้นใหญ่เลย